เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บมากตาย
โง่จัดไอ้โจอี้
เอาศพไปด้วยเอาศพไปด้วยเอาศพไปด้วย
เอาเอาศพไปหน่อยศพไปหน่อย
ขับมาทางลานเชฟขับมาทางลานเชฟแล้วมันก็ลงมาแลมันยัดเข้าไปในแลน
มันหนีกระจายแล้วมันกระจายแล้วมันหนี
เลยยัดแลนเลยยัดแลนเลย
มันก็มันกระจายแล้ว
มันกระจายขึ้นบน
กระจายตัดดิตัดดิหาเกี่ยวดิหาเกี่ยวดิคือลานเชฟเนี่ยมันคือลานเชฟ
โอเคโอเคผมอยู่
มันคือลานเชฟมันขึ้นมาทางลานเชฟมันขึ้นมาทางลานเชฟ
ไม่เห็นมีเลยวะ
มีมีมีมึงมาตรงตรงยาวมาเลยทางลานเชฟอะตรงยาวมาเลย
ไม่ว่าร้านเชฟคันนึง
พาลานเชฟลานเชฟเอ็กเอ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 เอามาดิพังแล้วใกล้พังแล้ว
มึงเกี่ยวมึงเกี่ยวให้ได้นะคะแล้วเล่นโฟกัสใครเดียวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลับมาไปเดี๋ยวมันกลับมาไปไม่เชื่อกูดิ
พังแล้วพังแล้วพังแล้ว
นี่อยู่หน้าร้านเชฟนะอยู่หน้าร้านเชฟ
เชฟนะเชฟมึงมึงไปร้านเชฟไว้หมดเลยเผื่อมันวนกลับมาไปเร็ว
ฟูเรียนมาอีกคันนึง
ฟูเรียฟูเรีย
มึงกลับเลยมึงกลับเลย
ฟูเรียฟูเรียคันนึง
เดี๋ยวฟูเรีย
แล้ว
มันลุมซึ้งกูมันลุมซึ้งกู
ไอ้เหี้ยมันไม่
ที่ไหนที่ไหนมันลงพี่ไอ้ที่ไหน
มันมาแล้วมันมันมันมาแล้วหน้าร้านเชฟมันมาแล้ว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 
ร้านเชฟไอ้มึงมึงยึดเนินไฟไฟมือไว้มึงยึดเนินไฟไว้
บ้านอยู่ตรงแลมโบเห็นไหม
ยึดเนินยึดเนินยึดเนินไว้
ตรงเลยไหม
ตรงไหนเป็นบ้านเอาคันไหนเป็นบ้าน
เอายิง
ลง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 ฟังกูไม่ต้องรอไม่ต้องรอไม่ต้องรอยิงมึงลงเลยมึงลงเลยเซ็ตกูตอนนี้เซ็ตเลยเซ็ตเลยลงมาเซ็ตเลยลงเลยลงเลย
หน้าฝั่งสามห้า
มาลงมาลงมาลงมามึงดันเลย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 เลยมึงดันเลยเล่นเลยกูเล่นหลังบ้านเองขึ้นไปหมดขึ้นไปหมดขึ้นไปหมดเดี๋ยวกูเล่นหลังบ้าน
เราอยู่ฝั่งเชฟนะ
หล่นรถหล่นรถ
ขึ้นมาขึ้นไปเล่นเลย
ขึ้นมาดันขึ้นมา
ผมผมทิ้งไว้ตรง
ไม่ต้องซ้ำไม่ต้อง
เฮ้ยอย่าลุมอย่าลุม
อย่าลุมอย่าลุมอย่าลุม
ไหนเดี๋ยวมาบอกมึงแข็งอ่ะขอหน่อยดิ
ลงเนินสวนนะฟังกูบ้านเรามันจะลงเนินสวน
พอได้พอได้แยกสามแยกพอ
เพื่อนล้มนะเพื่อนล้มอยู่สามแยกนะเพื่อนล้มอยู่สามแยก
แลมโบนะบ้านเราอยู่ตรงแลมโบนะ
มันหลังบ้าน
ไฟไฟเทลไฟเทลฮัลโหล
บนรถบนรถมาข้างหน้าเล่นเลยมึงชิวมึงชิวมึงชิวเล่นเลยเล่นเลยบ้านเราชิวเล่นเล่นเราทิ้งศพตรงกลางแล้วก็เดี๋ยวกูเอาศพมา
ยิงให้มันตกได้ไหมยิงให้มันตกได้ไหมมันไม่ยอมลง
ไม่เป็นไรมันหลุดเรื่อยๆเนี่ยไม่เป็นไรเนี่ยตายทีละสามทีละสองเนี่ย
ลงมาหลังบ้านมาดิลงมาหลังบ้านมาดิ
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
มันออกมันออก
ไม่ไม่ฟังกูฟังกู
สิบแปดเซลมาหลังบ้านเอาสวนมานี่มาสวนมานี่สวนมานี่ดิสวนมานี่
ฟังกูฟังกูฟังกูเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
มันอ้อมอ้อมลบสองลบสอง
มันเอาเนินมันเอาเนิน
กลับมาก่อน
ไม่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 มันสวนขึ้นมาเลยมันสวนขึ้นมาเลยมันมันหล่นเรื่อยๆมันขึ้นมามันขึ้นมา
มาเช็คกลับมา
มาขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อย
ลบหน่อยลบลบกูหน่อยลบ
ๆสวนขึ้นเดินมาเลยไม่ต้องกลัวมันล้ม
ไปไป
ขึ้นมาเลยสวนขึ้นเลยถือศพมาด้วยถือศพมาด้วยถือศพมาด้วย
มาเลยรอเพื่อนหน่อยรอเพื่อนหน่อยรอเพื่อนหน่อยเพื่อนเร็วๆหลังบ้านอ่ะ
เพื่อนไปเลย
มันติดเชี่ยเหรอเนี่ย
ไป ยัดไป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 สวย
มึงขึ้นไปดิเฮีย
ยังไม่ตายนะยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
ขึ้นไปดิมาขึ้นไปเลย
ขึ้นไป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 เดี๋ยวหลังบ้านเล่นเอง
ไม่ตายพี่ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
พี่ลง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 
เราอ่ะ
เพื่อนด้วย
โง่ไอ้เหี้ยกัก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 
ทิ้งเลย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 กูมีที่น้ำศพ
เบาเบาเบาไปดิเบาไปดิ
ไอ้ไอ้กล้วยเข้าไปข้างในกล้วย
ไปสกัด
พี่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 
ยัดไปพี่เอ็มมาเอ็ม
เอาเป็นเอ้ย
ยัดยัดยัดเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บมากตาย
โง่จัดไอ้โจอี้
เอาศพไปด้วยเอาศพไปด้วยเอาศพไปด้วย
เอาเอาศพไปหน่อยศพไปหน่อย
กลัวไปเอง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 
มาเล่นด้วยกันหน่อย
เอาศพมาทิ้ง
ใครได้ยินไหม
พี่เล่นเลยพี่ไม่ต้องห่วงผมเล่นไปเลยเล่นไปเลย
เอาศพก็เราไปหน่อย
รีเบรกอยู่เพื่อนอีรีเบรกรีเบรกอยู่เพื่อน
รีเฟกไม่ต้องชุบแล้วไม่ไหวแล้วขึ้นรถรีเฟกขึ้นรถ
ตาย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 
รีเฟกขึ้นรถรีเฟกขึ้นรถไม่ไหวแล้วรีเฟกขึ้นรถรีเฟกขึ้นรถรีเฟก
เล่นตัวยืนโอเคไปเล่น
รีเฟกขึ้นรถรีเฟกขึ้นรถ รีเฟกขึ้นรถ
ขึ้นไปชก
รีเฟกขึ้นรถเลยรีเฟกไม่ไหวแล้วรีเฟกขึ้นรถเลย
เฮ้ยฟังหน่อย
เอาศพไปดิเอาศพไปดิ
มึงไม่ต้อง
เอาศพไปเอาศพไปเอาศพไป
เดี๋ยวกูชุบอันนี้ชุบยังชุบเพื่อนยังไม่ต้องวางศพให้ลง
มึงทิ้งศพเลยมึงทิ้งศพเลย
วางศพให้ลง
เล่นซ้ายไม่เล่น
กูปล่อยไม่ได้วะ
ทิ้งศพเลยเหี้ย
ถือศพไปถือศพถือศพวิ่งขึ้นไปฟังกู
ซ้ายมาเล่นซ้าย
ถือศพ
ถือศพวิ่งเข้าไป
ขยายเสียงกูดิ
ไม่ได้
มาเล่นซ้าย
มาเล่นซ้ายโอเคเล่นซ้ายโอเค
หน่วงจังวะ
ไปเลย
ถือศพวิ่งขึ้นไปถือ
คุยโทรเพื่อน
ไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลย
ถือศพหน่อยถือศพหน่อยถือศพหน่อย
ชุบพานยังพี่ชุบพานยังเกี่ยวไล่ลำโพง
ไหนเหี้ยนี่แก๊งมีเลหรอ
ไหนอะไหนอะไฟแข่งไอ้สัตว์
จะไปเอ็มมาตาย
นี่ไฟแข่งมึงขี้โง่
แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ค้างเลยมึงอย่านัวอย่านัวเหลือไม่กี่ตัวแล้วทำศพดีๆทำศพดีๆ
ไหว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 มึงถือศพวิ่งขึ้นมาดิมึงฟังกู
ทำศพดี
เฮ้ยดูเสิร์ฟคุณวิ่ง
ถือถือศพขึ้นบ้านเราถือศพขึ้นบ้านเราโยกศพ
ไฟกูแข่ง
ขึ้นบ้านเราขึ้นบ้านเรา
เอาศพเราไม่เอาศพเราขึ้นมาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปมึงมึงเฝ้าศพไม่ต้องวิ่งมาหมดเฝ้าศพไว้
กองนี้กองนี้ไว้กองนี้ไว้กองตรงกูกองตรงกู
ถือศพ
ตรงกูกองตรงกูดูว่าอย่าดูกองตรงกูพอ กูทิ้งศพตรงนี้ทิ้งศพ
ไม่ยังหน่วงแม่งคือจุดอยู่
จำไว้นะไอ้เหี้ยกู อาร์ เอฟ ไอ้สัส
พวกกู อาร์ เอฟ ไอ้เหี้ยชื่อก็กากไอ้เหี้ยจะไม่
ก่อนมึงบัฟดิ
จำยาอ่อน
หน่อยหน่อยหน่อยกูซ้อมเอง
เยอะไปปลาสวายลุงอะไรอ่ะ
เจ็บจัด
ลุงกินขนมปัง
เจ็บจัดไหว
ตาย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 
ไอ้เหี้ยเหลือมึงเหลือไป
ไปว่าไปเต้นรถไปเต้นรถ
เฮ้ยไปเอารถเฮ้ยไปเอารถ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 
ไอ้เอ็ก
อุ้มศพ
แล้วไปเอารถไปเอารถไปเอารถอย่าเพิ่งถือศพอย่าเพิ่งถือศพอย่าเพิ่งถือศพไปเอารถก่อน
รถอุ้มศพแล้วไป
ไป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  เอ้ยซ่อมรถให้เรียบร้อยเร็วเร็วรีบ reset รีบ reset ด้วยอย่าด้วยอย่า
ใครมาได้สะพานได้บ้างศพมันมันมีปืนอยู่ไล่ปืนมา
เร็ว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 
ไม่เหลือแล้ว
ปล่อยแม่งเละเดี๋ยวค่อยเอาตอนมันไปช่วย
มามาไฮเวย์ตีตรงคาสิโน
เดี๋ยวศพคนละศพเดี๋ยวศพคนละศพเร็ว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 พี่ไล่ไหนอะ
ศพมีเต็มเลย
ศพเต็มเลยข้างบนเนี่ยโหล
ศพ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 เหลือเยอะมากเลยนะ
มาเอาศพหน่อยขับขึ้นมาเอาศพหน่อย
มาศพมาหน่อยมาศพมาหน่อย
ว่างอยู่อ่ะคันว่างขึ้นไปเอาศพหน่อยเร็ว
แตกไหวเหี้ย
เร็ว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 ไอเด่นอยู่ไหนเด่นเด่นเด่น
ทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย
ศพเหลือไหมขอศพหน่อย
เหลือเหลือเหลือศพ
ไม่มีศพไหม
เออเออถอดกูถอดกูพี่ไล่อยู่ไหนพี่ไล่
บอสอยู่ไหนบอส
ศพไหนเหลือ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พี่ฮานไปไหนพี่ฮาน
ใช่ปะ
ยางพร้อมยัง
พร้อมยังพร้อมยัง
ศพเหลือไหมอ่ะไม่มี
บอสอยู่ไหนบอส
เย็นเย็นตำรวจไม่มา
พร้อมยังพร้อมยัง
ประมูลอยู่บก
ใครกลับให้ให้ให้
ไปอยู่
เลย
ไปอยู่
ไหนวะพี่ไล่
เดี๋ยวห่อหน้าร้านหน้าร้าน
ห่อย่างห่อย่าง
พอเลยพอเลยพอเลย
เลยเลยเลย
พอ
สาม
หน่อยข้างบนข้างบนข้างบน
บอสอยู่หน้าเวที
ข้างบนพี่ไล่มารับหน่อย